คุณค่ะท่านประธานดิฉันคิดว่ารูปเมื่อสักครู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีสวมใส่เสื้อสีแดงปาร์ตี้อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลไม่มีอะไรน่าจะเสียหายนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าอายค่ะเพราะการเป็นนักโทษเทวดาอยู่ชั้นสิบสี่เป็นเรื่องที่น่าอายกว่าเยอะค่ะ
ท่านประธานครับประท้วงฮะ ท่านประธานครับผมสรันทิมสุวรรณประท้วงตามข้อหกสิบเก้า
เชิญครับ
คือตั้งแต่ประเด็นเรื่องสไลด์ครับคือแน่นอนครับเป็นรูปที่ทำเนียบจริงครับแต่สิ่งที่ผู้อภิปรายกำลังบอกเนี่ยครับคือ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดพร้อมกันและท่านนายกเองก็ได้ไปติดตามเหตุที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าท่านนายกไม่สนใจอย่างที่ผู้อภิปรายกำลังพยายามทำให้สังคมเข้าใจ ส่วนประเด็นต่อมาครับก็คือประเด็นที่ผู้อภิปรายเพิ่งอภิปรายว่าจริงๆเราอภิปรายงบประมาณเราก็อยากให้อยู่ในเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยเราเกี่ยวกับงบประมาณของปีหกสิบเจ็ด
ท่านประธานครับ
และที่สำคัญครับท่านประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะให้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 ผู้
ผมจะประท้วงผู้ประท้วงบอกก่อนว่าประท้วงผู้อภิปรายผิดข้อบังคับข้อไหนครับ ไม่ใช่ลุกขึ้นมาแล้วจะพูดอะไรก็ได้ครับต้องบอกว่าผู้อภิปรายกำลังทำผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ผมพูดว่าข้อหกสิบเก้าครับ
ข้อหกสิบเก้า
เรื่องอะไรครับเสียดสีตรงไหนครับ ตอบไปชัดครับต้องบอกประเด็นด้วยครับ
อย่างแรกนะครับขออนุญาตก็คือประเด็นที่เอารูปขึ้นมาพร้อมกันและเสียดสีว่าท่านนายกเนี่ยไปงานสังสรรค์แทนที่จะไปดูปัญหาภาคใต้ ผมไม่อยากจะชี้แจงแทนท่านนายกแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวกันไม่ใช่ว่าท่านนายกเลือกที่จะไปงานแทนที่จะไปดูแลพี่น้องภาคใต้นี่ประเด็นหนึ่งครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องที่บอกว่าเทวดาจากที่อื่นซึ่งมันก็ไม่ได้มีเกี่ยวอะไรกับงบประมาณเลย เราก็พิจารณากันมาสองวันแล้วแล้วบรรยากาศก็ดีครับเราก็คุยกันเรื่องงบประมาณอันไหนสมควรไม่สมควร ผมก็ฟังท่านอภิปรายอยู่บางอันผมก็คล้อยตามท่าน แต่ว่าก็มีงงบ้างที่ว่าสรุปแล้วเหมือนรัฐบาลที่แล้วหรือไม่เหมือนรัฐบาลที่แล้ว แต่นอกจากนั้นครับผมก็ยังไม่ได้ติดใจเรื่องอื่นแต่อยากให้เราคุยกันเรื่องของงบประมาณไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องมาเสียสีกันว่าสนใจไม่สนใจย้อนไปสิบปียี่สิบปีถ้าย้อนไปสักรัฐบาลที่แล้วผมยังพอเข้าใจได้เพราะเป็นงบประมาณที่มาต่อกันเปรียบเทียบกันได้ แต่อันนี้ผมว่ามันย้อนไกลไปและนอกเรื่องเกินไปครับท่านประธาน
ครับท่านชัยชนะเชิญครับ
ครับ
ประท้วงข้อไหนครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชัยชนะเดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมขอประท้วงผู้ประท้วงเมื่อกี้ข้อบังคับหกสิบเก้าครับ ผู้ประท้วงได้กล่าวเท็จในสภาแห่งนี้ครับ
ข้อความไหน
สิ่งที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปราย บอกว่าขณะที่ชาวบ้านสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ย เจอวิกฤตน้ำท่วมเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ย เหมือนลิงได้แก้วเนี่ยมีความสุขอยู่ที่รัฐบาล และผมถามว่า ผู้อภิปรายในกล่าวเท็จตรงไหน และที่ท่านบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เนี่ยท่านไปดูภาพไหมครับ ไปที่น้ำลึกสิครับอย่าไปที่น้ำตื้น เพราะฉะนั้นท่านอย่ากล่าวเท็จในสภาแห่งนี้ท่านประธานต้องควบคุมให้ผู้อภิปรายเนี่ยดำเนินการไปได้ด้วยดีครับน้องเขาเป็น สตรี เสียสละเวลามาเพื่ออภิปรายนะครับเพราะฉะนั้นฝากท่านประธานด้วยครับ
ครับ
ท่านประธานที่เคารพคะ
ประท้วงนะครับ
ดิฉันกิตธัญญาวาจาดีค่ะขออนุญาตประท้วงผู้ประท้วงค่ะตอนนี้เรายังอยู่ใน
ครับ
พระราชบัญญัติอภิปรายเรื่องงบประมาณณวันนี้ผู้อภิปรายเองก็อภิปรายได้อย่างน่าสนใจ แต่มีการประท้วงซ้ำซาก ไปมาและขออนุญาตว่าท่านผู้อภิปรายณตอนนี้กรุณาอภิปรายเข้าประเด็นตอนนี้ดิฉันกำลังประท้วงผู้อภิปรายว่าข้อหกสิบเก้าค่ะท่านกำลังอภิปรายซ้ำซากจำเจและเสียดสีดิฉันมองว่าการอภิปรายของท่านน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งดิฉันอยากฟังท่านอภิปรายต่อโดย ไม่ก้าวล่วงในข้อบังคับที่หกสิบเก้าค่ะท่านประธาน
ครับ ก็ท่านผู้อภิปรายนะครับ ก็ขอให้อยู่ในประเด็นนะครับอยู่ในประเด็นแล้วก็ เรื่องสไลด์ของท่านนะครับพอดีเจ้าหน้าที่เขาเขาเขายื่นเอกสารให้ผมนะครับ พอดีว่าก็ทางโสตก็ชี้แจงมาว่าโอเคอนุมัตินะครับก็ ท่าน ตามปกติเลยครับเชิญครับ
ค่ะท่านประธานดิฉันขอเน้นย้ำนะคะว่าพรรคแกนนำรัฐบาลค่ะช่วย ใจเย็นๆค่ะขอเน้นย้ำอีกทีค่ะว่าคนเราหนีอดีตไม่พ้นและหนีความจริงไม่ได้สิ่งที่ดิฉันได้นำเสนอไปค่ะไม่ได้อยู่นอกประเด็นนะคะกำลังจะเข้าสู่คำถามที่ดิฉันต้องเปรียบเทียบให้เห็นค่ะดิฉันกำลังจะเข้าสู่คำถามหนึ่งค่ะว่าในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังทุกข์ระทมนายกกำลังปาร์ตี้อยู่ที่ทำเนียบคำถามคือ ท่านตั้งงบประมาณแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้ไว้ในส่วนไหนของเล่มงบประมาณฉบับนี้หรือช่วงนั้นท่านไม่ทราบเพราะท่านทำงานไม่ทัน เนื่องจากท่านลาราชการถึงสี่วันทั้งทั้งที่เพิ่งเริ่มทำงานได้แค่สี่เดือน ท่านประธานที่เคารพ จากตัวอย่างโครงการในภาคใต้ที่ถูกทำให้อันตรธานหายไป จากข้อมูลค่าเฉลี่ยต่อหัวที่คนใต้ได้รับในการงบ งบพัฒนาน้อยที่สุด ก็สอเขาลางค่ะว่าในงบประมาณปีแรกของท่านเศรษฐาทวีสินไม่ต่างจากยุครัฐบาลนายใหญ่เพื่อไทยเมื่อหลายสิบปีก่อน ท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะลุกขึ้นมาแก้ตัวว่าตัวท่านและผู้นำในอดีตนั้นเป็นคนละคนกัน แต่การจัดทำงบประมาณในลักษณะนี้ยิ่งทำให้ดิฉันมั่นใจค่ะ ว่าถึงแม้จะเป็นคนละคนกันแต่พฤติกรรมทอดทิ้งคนใต้ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาถึงท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับมีผู้ประท้วงนะครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะ
ด้วยเหตุผลทุกประการ ฉัน
มีผู้ประท้วงนะครับเชิญครับ
ดิฉันกิตธัญญาวาจาดีค่ะ ดิฉันขอประท้วงท่านผู้อภิปรายนะคะว่าการที่ท่านยังฝืนนะคะข้อบังคับที่หกสิบเก้าเสียดสี และไม่เข้าใน การอภิปรายเรื่องงบประมาณสักทีเนี่ยมันทำให้เสียเวลา ของผู้อภิปรายท่านอื่นด้วย และอีกอย่างหนึ่งต้องขอบกับขอบคุณท่านมากๆค่ะที่ท่านยังมี ท่านนายกอดีตนายก ทักษิณชินวัตรอยู่ในหัวใจตลอดเวลากับขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ
ขอประท้วงครับ
ครับเอาประท้วงต่อเชิญครับ
ผมพิทักษ์เดชเดชเดโชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ผมผมขอประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าครับท่านต้องควบคุมครับ ไม่ใช่ครับบรรยากาศกำลังไปได้ดีเดี๋ยวก็ประท้วงเดี๋ยวก็ประท้วง นิดนิดหน่อยหน่อยก็ ดูดูกันบ้างฟังฟังกันไว้เถอะ ไม่เฉียดไม่ฉิวหรอก นะครับ
เอา
ทูลหัวของบ่าวยังอยู่เหมือนเดิมยังปลอดภัย
อ่าโอเคโอเคครับ
นะครับ ขอท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ครับครับก็ พอสมควรนะครับเชิญต่อครับ
ค่ะท่านประธานคะดิฉันเสียหายนะคะที่อยู่ดีๆท่านสสกิตธัญญาลุกขึ้นมาประท้วงว่าดิฉันยังไม่ได้เข้าเรื่องงบประมาณนั่นแสดงว่าท่านไม่ได้ฟังที่ดิฉันอภิปรายมาเกือบสิบห้านาทีค่ะดิฉันพูดถึงงบประมาณภาคใต้ที่ได้รับการจัดสรรอย่างไม่เป็นธรรมเป็นเวลาสิบห้านาทีนะคะ ฝากท่านประธานตักเตือนท่านสสฝั่งรัฐบาลด้วยค่ะท่านประธานที่เคารพด้วยเหตุผลทุกประการ